นั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนจะมีงาน ซึ่งให้นักเรียนเข้าไปที่ตรงงานในชั้นเรียนเห็นไหมคะ คราวนี้ถ้าสมมติว่ามีครูประจำวิชาเขาฝากงานไว้ค่ะ มันก็จะอยู่ในส่วนของงานในชั้นเรียน ให้นักเรียนเข้าไปดูค่ะ หรือถ้าไม่เข้ามาดูมันก็จะมีแจ้งเตือนไว้ตรงมุมบนซ้ายค่ะ มันจะมีจุดสีแดงๆแจ้งเตือนนะคะ ว่าเรามีงานที่ต้องส่งนะคะ ทีนี้ลำดับแรกเลยค่ะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ นักเรียนจะเข้าไปเพิ่มความคิดเห็นในชั้นเรียน ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันไม่ใช่ช่องของการส่งงาน ตรงนี้มันเป็นช่องของการสอบถามสนทนาต่างๆนานาเกี่ยวกับงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ แต่การส่งงานที่ถูกต้องคือให้นักเรียนเห็นคำว่างานใหม่ไหมคะ ให้นักเรียนติ๊กเข้าไปตรงงานใหม่ค่ะ พอติ๊กเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดของงานค่ะงานชิ้นนี้ครบกำหนดเมื่อไหร่ หมดเขตส่งเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ชื่องานก็คือแนะนำตัวเองค่ะ คะแนนของงานชิ้นนี้ค่ะ ก็จะมีคะแนนอยู่ที่ 10 คะแนน เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไปใส่ แนะนำตัวเองตรงช่องเพิ่มความคิดเห็นตรงนี้ ครูจะให้คะแนนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่นักเรียนจะส่งงานเห็นไหมคะ ด้านล่าง มันจะมีลูกศรให้นักเรียนปัดขึ้นไปเห็นไหม เห็นไหมคะ ปัดขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้ละค่ะ เป็นช่องของการส่งงานของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนกดเครื่องหมายบวกเห็นไหมคะ กรณีที่งานของเราเป็นไฟล์ เป็นรูปถ่าย เป็นภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้นักเรียนกดบวกค่ะ คราวนี้มันก็จะมี Write Link ไฟล์ ถ้านักเรียนเซฟไว้เป็นไฟล์ของตัวเองก็กดที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ไปเลือกค่ะว่าอยู่ในไฟล์ไหนก็ไปเลือกขึ้นมา1ไฟล์ค่ะ ไฟล์ที่เป็นงานของเรานะคะ มันก็จะอัปโหลดแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นพออัปโหลดเสร็จปุ๊บ เมื่อกี้ จากที่มันเขียนว่าทำเครื่องหมายใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็นคำว่าส่ง เห็นไหมคะ ก็ถ้าสมมติว่านักเรียนจะมี อะไรเพิ่มเติมตรงนี้นักเรียนก็อาจจะเขียนได้ค่ะ อย่างเช่น เขียนไปเลยค่ะว่างานชิ้นนี้เป็นของเรา ก็เขียนว่านางสาว อะไรก็ว่าไปนะคะ ก็เขียนไปค่ะ มันจะได้ขึ้นค่ะ ปุ๊บ เราก็กด ระบบจะส่งไฟล์แนบ1ไฟล์สำหรับแนะนำตัวก็กดส่งค่ะ โอเค ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมคะ จากมอบหมายแล้วกลายเป็นส่งแล้วค่ะ ตรงนี้ห้ามไปกดนะคะ ห้ามไปกดยกเลิกนะ โอเค ปุ๊บ แค่นี้เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รอครูมาตรวจงานแล้วก็ให้คะแนนค่ะ